วันนี้เราจะมาสอนทำน้ำพริกปลาทู จากน้ำปลาร้าแม่ไก่ค่ะ
ขั้นแรกเราก็มาล้างผักเตรียมผักกันนะคะ
นะคะ เสร็จแล้วก็หั่นมะนาวค่ะ เขียงไม่ได้เรื่องเลย
แล้วก็มาคั่วหอมพริกกระเทียมกันค่ะ
คั่วให้หอมนะคะ เปิดไฟปานกลางค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ จะย่างก็ได้หรือจะคั่วก็ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่บ้านไม่มีเตานะคะ ก็จะคั่วก็ได้ค่ะ พอเริ่มได้ที่เราก็จะปิดไฟนะคะ หั่นมะเขือนะคะ เพื่อที่จะชุบไข่ จะหั่นแว่นหรือจะหั่นเฉียงก็ได้ค่ะ เราก็ต้องเอาไปแช่น้ำที่เราใส่เกลือไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวดำนะคะ อันที่มันไม่สวยก็ต้องคัดทิ้งนะคะ สามใบพอไหม แล้วก็ตีไปค่ะ อันนี้ก็เทน้ำมันลงไปนะคะ รอจนน้ำมันร้อน แล้วเราค่อยมะเขือที่ชุบไข่ใส่ลงไปค่ะ เราก็นำมะเขือใส่ลงไปในไข่ ก็ใส่ลงไป นี่ต้องให้มันดังฉู่ฉ่าอย่างนี้นะคะ ถ้าเราเห็นว่าไข่มันน้อยไปเติมค่ะ เติมไข่ลงไป แล้วก็เอาขึ้นนะคะ สะเด็ดน้ำมัน ทอดปลาทูนะคะ แล้วก็ปลาทูลงค่ะ น้ำมันร้อนแล้ว ท่วมด้วยเนาะ ไฟก็ใช้ไฟอ่อนปานกลางค่ะ ระวังน้ำมันกระเด็นกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็กลับพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้มันสุกเสมอกันสองด้านค่ะ ถ้าในส่วนของการทำน้ำพริกปลาทู ปลาทูไม่ต้องทอดกรอบมากนะคะ ดูได้ที่แล้วก็เอาขึ้นได้เลยค่ะ ก็มาพักไว้ที่จาน แล้วก็จะมาทำการแกะปลาทูกันนะคะ
มาตำน้ำพริกกันต่อนะคะ ใส่พริกหอมกระเทียมที่เตรียมไว้ ตำให้เข้ากัน เนื้อปลาทู
ใส่เนื้อปลาทูลงไปค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตำ อ่า ต่อไปเราจะปรุงนะคะ ใส่ชูรส ใส่น้ำปลา ก็บีบมะนาว ปรุงตามใจชอบนะคะ จะเผ็ดจะเปรี้ยว น้ำตาลทรายก็ได้หรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ อ่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือ signature ของเราเลย
ตำให้เข้ากัน
ชิมด้วยนะคะ แล้วแต่รสที่ลูกค้าชอบเลยค่ะ ใส่ปลาร้าแล้วนัวมาก อร่อยมาก หอมปลาร้า นี่เสร็จแล้ว ออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ตักข้าวมาแล้วนะคะ ใส่น้ำพริกลงไปค่ะ ข้าวสวยร้อนๆ ต้องเป็นข้าวหอมนะคะ จะอร่อยมาก นี่ใส่ลงไปพอประมาณก่อนนะคะ ถ้าไม่พอค่อยใส่ใหม่เนาะ คลุกให้ทั่วๆนะคะ ถ้าข้าวที่มันเป็นก้อนๆก็ทำให้มันแตก เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้ล้างมือแล้วนะคะ ง่ายๆ แค่นี้เราก็ได้เมนูข้าวคลุกน้ำพริกออกมาแล้วนะคะ ก็คือน้ำพริกปลาทูปลาร้าแม่ไก่นั่นเอง พร้อมผักเคียงนะคะ แล้วก็เป็นอาหารคลีนให้กับทุกคนด้วย พร้อมไปทำทานกันที่บ้านได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ บ๊ายบาย